สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 20 ตุลาคม 2563 ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ได้เป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ต้องขังที่ผ่านการอบรม ตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังค่ะ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีปิดการอบรมตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ณ เรือนจำกลางนครสวรรค์ โดยมีผู้ต้องขังเข้ารับมอบใบประกาศนียบัตรในครั้งนี้จำนวน 88 รายภายหลังจากได้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นเวลา 14 วัน เมื่อวันที่ 5 ถึง 18 ตุลาคม 2563 โดยมีการฝึกอบรมพึ่งตนเองด้วยทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติ การสร้างพื้นที่จำลอง การวางแผนการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง เพื่อพออยู่พอกิน พอใช้และพอร่มเย็น ทั้งนี้โครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เพื่อประยุกต์ใช้ทฤษฎีใหม่ ใช้ประกอบอาชีพการเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็ก โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานความคิด การฝึกวินัย การลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งตนเองเมื่อพ้นโทษออกไปได้ค่ะ และวันนี้พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรานะคะซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้แถลงถึงประเด็นหลักในการลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะรวมถึงแนวทางในการพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์อย่างเป็นระบบค่ะ ที่ภัตตาคารเล่งหงตำบลวัดไซอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเราว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดพบปะสื่อมวลชนเพื่อแถลงข่าวถึงประเด็นหลักในการลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และแนวทางในการพัฒนานครสวรรค์อย่างเป็นระบบโดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเราเผยว่ากลุ่มนครสวรรค์บ้านเราอาสาเข้ามาเป็นตัวแทนในการพัฒนาท้องถิ่นโดยมุ่งเน้นการเป็นตัวแทนของคนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงไม่ใช่ตัวแทนพรรคการเมืองซึ่งได้ร่วมกันคิดวิเคราะห์สนทนาปราศัยกับผู้ที่มากด้วยประสบการณ์รวมทั้งความต้องการของคนรุ่นใหม่ โดยนครสวรรค์บ้านเรามีสสทั้งหมด 3 พรรคที่จะมาร่วมมือกันสนับสนุนในการพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ต่อไปค่ะ
ก็ต้องเอาไปเติม จนโอ้โหทุกถ้อยคำเลยนะ นั้นหัวข้อไปขึ้นหัวข้อลงท้ายสาระเนี่ยควรจะตรงกัน
และวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกนะคะก็ได้จัดการประชาคมในการจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกเป็นเทศบาลเมืองนครสวรรค์ตกค่ะ ที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นายจำลองพรหมหนองโดกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกจัดทำประชาคมในการจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกเป็นเทศบาลเมืองนครสวรรค์ตกโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกพร้อมคณะผู้บริหาร
เทศบาลเมืองนครสวรรค์ตกนะคะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตก
ก่อนที่เราจะมาแสดงความคิดเห็นนะคะก็ขออนุญาต
กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนทุกหมู่บ้านเข้ารับฟังในการจัดทำประชาคมครั้งนี้ประมาณ
นำเรียนหลักการก่อนนะคะ
1,000 คน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2540 ครอบคลุมพื้นที่หมู่บ้าน 10 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 28.693 ตารางกิโลเมตรจำนวนประชากร 17,076 คน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 13,265 คน และสืบเนื่องจากปัจจุบันสภาพพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกมีความเจริญเติบโตและพัฒนาหลายด้าน
เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม
เช่นการคมนาคมขนส่งการพาณิชยกรรมอุตสาหกรรม
พื้นที่ทั้งหมด 10 หมู่บ้านนะคะพื้นที่ที่
และสภาพสังคมที่พัฒนาไปสู่สังคมเมืองมากขึ้น
รับผิดชอบทั้งหมด ส่วน จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกมีถึง
จึงได้เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น
10,000 โดยการสาระตรงนี้
จัดทำประชาคมขึ้น
นะคะท่านนายกก็พยายามที่จะดำเนินการนะรบ
ในการที่จะตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกเป็นเทศบาลเมืองนครสวรรค์ตก
สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปีพ.ศ 2578 37 กับตามในพรบมาตรา
โดยนายจำลองพรหมหนองโดกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกกล่าวว่า
ที่
วันนี้เป็นการประชาคมเพื่อยกฐานะ
7 เนี่ยไม่มีนะคะ ในมาตรา 7 ไม่มีบอกเท่ากับ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลเมืองซึ่งได้เชิญประชาชนทั้ง 10 หมู่บ้านเพื่อรับฟังความคิดเห็นในการที่จะให้เป็นเทศบาลเมืองเพื่อจะให้ประชาชนในท้องถิ่นได้รับความสะดวกรวดเร็วจากการบริการสาธารณะของรัฐอันจะทำให้ประชาชนในท้องถิ่นมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป
595.1 นะคะต่อตารางกิโลเมตรเพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่มหาวิทยาลัยจริงๆก็คือ มีพื้นที่ 2496 ค่ะ จาก2496แต่ปัจจุบันก็คือฉบับที่14แล้ว2562นะคะ ถ้าเปรียบเทียบอำนาจหน้าที่แล้วถ้าเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจหน้าที่ที่ต้องทำเนี่ยถ้าเป็นอบตนะคะมาตรา67จะส่ง
และไปดูสถานการณ์น้ำกันนะคะหลังจากที่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในช่วงนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะทางอำเภอแม่เปิลนะคะที่อ่างเก็บน้ำคลองโพตอนนี้น้ำปริ่มสปินเวย์แล้วขณะที่ทางอำเภอแม่เปิลเองก็เตรียมเตือนประชาชนในพื้นที่นะคะให้มีการเตรียมพร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อรับมือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เนื่องจากมีฝนตกลงมาต่อเนื่องในพื้นที่ของอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองโพมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นโดยอ่างเก็บน้ำคลองโพสามารถจุน้ำได้ 82 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งปริมาณน้ำในปัจจุบันอยู่ที่ 78 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งยังเหลืออีกเพียง 4 ล้านลูกบาศก์เมตรที่อ่างเก็บน้ำคลองโพจะสามารถจุน้ำได้และยังคงมีปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำคลองโพ 2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งคาดการณ์ว่าอีกประมาณเพียงแค่ 2 วันน้ำก็จะล้นสปินเวย์ทั้งนี้ทางอำเภอแม่เปิลก็ได้มีการแจ้งผู้ใหญ่บ้านที่อยู่พื้นที่ด้านล่างของอ่างเก็บน้ำคลองโพและบ้านเรือนที่อยู่ติดกับคลองโพตอนนี้นะคะให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมในการป้องกันอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นให้เตรียมพร้อมรับมือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
จังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดอุทัยธานี ขอเชิญชม การแข่งขันฟุตซอลโครงการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพในระดับภูมิภาคอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐานในระดับอาชีพประจำปี 2563 ในระหว่างวันที่ 20-25 ตุลาคม ณ โรงยิม กรมพละศึกษา สนามกีฬาจังหวัดอุทัยธานี การแข่งขัน 2 รุ่น อายุไม่เกิน 18 ปี และรุ่นประชาชนทั่วไป ทีมชนะเลิศ รับถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัล และทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน จะได้รับเงินสนับสนุนทีมละ 10,000 บาท ร่วมชมและเชียร์การแข่งขันฟุตซอลโครงการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพในระดับภูมิภาคอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐานในระดับอาชีพ ณ โรงยิม กรมพละศึกษา สนามกีฬาจังหวัดอุทัยธานี จัดโดยจังหวัดอุทัยธานี และสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดอุทัยธานี
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิสูจน์โลกย้อนหลังได้นะคะผ่านทางช่อง YouTube เจริญเคเบิลทีวีหรือติดตามผ่านทาง Facebook นะคะทางเพจ KCTV นครสวรรค์ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ